จักรวาลของเราอาจกำลังติดอยู่ในหลุมดำ คำอธิบายที่ง่ายที่สุดของจักรวาลที่หมุนนั่นก็คือจักรวาลถือกำเนิดขึ้นในหลุมดำที่กำลังหมุน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตั้งแต่ที่มีการเปิดตัวกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที กล้องโทรทัศน์อวกาศที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยองค์การนาซาองค์การอวกาศยุโรปและองค์การอวกาศแคนาดาซึ่งถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ปฏิวัติมุมมองของเราที่มีต่อจักรวาลหรือเอกภพในยุคแรกแต่การค้นพบใหม่นี้อาจทำให้บรรดานักดาราศาสตร์เกิดความสับสนได้ ในความเป็นจริงกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที อาจบอกอะไรบางอย่างที่ล้ำลึกเกี่ยวกับการกำเนิดของจักรวาลได้โดยอาจเป็นการบอกเป็นนัยว่าทุกสิ่งที่เราเห็นรอบตัวอาจกำลังถูกปิดผนึกอยู่ภายในหลุมดำ กล้องโทรทัศน์มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐได้เริ่มสังเกตจักรวาลในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง และได้พบว่าอวกาศห้วงลึกส่วนใหญ่รวมไปถึง galaxy ในยุคแรกๆที่ได้สังเกตมาจนถึงตอนนี้มันจะหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามโดย galaxy ประมาณ สองในสาม จะหมุนตามเข็มนาฬิกาในขณะที่ galaxy อีก สามในสี่ จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ในจักรวาลแบบสุ่มนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะพบ galaxy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหมุนไปทางหนึ่งในขณะที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะหมุนไปในอีกทางหนึ่งโดยงานวิจัยใหม่นี้ได้แสดงให้เห็นว่ามันมีทิศทางที่ต้องการสำหรับการหมุนของ galaxy โครงการ เจ ดับเบิลยู เอส ที Advanced Deep Extragalactic Survey หรือ เจส มันเป็นโครงการสำรวจ galaxy ที่ยังไม่ถูกค้นพบที่มีอยู่ในห้วงอวกาศลึกที่ไกลออกไปยิ่งกว่าเดิมโดยมุ่งค้นหา galaxy โบราณที่ยังคงดำรงอยู่ในช่วงไม่กี่ร้อยล้านปีแรกหลังจากเหตุการณ์บิ๊กแบงโดยโครงการ เจส ได้สังเกตเห็น galaxy ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสาม แห่งของ galaxy ที่ห่างไกลและเก่าแก่ที่สุดซึ่งได้เผยให้เห็นการเชื่อมต่อของจักรวาลที่ประสานกันอย่างแปลกประหลาด ลีออชามีหัวหน้าทีมและรองศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์จากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์คาวอาร์ไอซ์แห่งมหาวิทยาลัยแคนซัสสเตทได้กล่าวในแถลงการณ์ว่ายังคงไม่ชัดเจนว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ก็ได้มีคำอธิบายหลักที่มีความเป็นไปได้สองประการโดยในประการแรกก็คือจักรวาลเกิดขึ้นมาจากการหมุน ส่วนในประการที่สองนั้นจะสอดคล้องกับทฤษฎีต่างๆเช่นจักรวาลวิทยาหลุมดำที่ได้มีการตั้งสมมุติฐานว่าจักรวาลทั้งหมดอยู่ภายในหลุมดำและถ้าจักรวาลเกิดขึ้นมาจากการหมุนจริงก็แสดงว่าทฤษฎีต่างๆที่มีอยู่เกี่ยวกับจักรวาลนั้นมันยังไม่สมบูรณ์ แล้วจักรวาลหรือเอกภพของเราเกิดขึ้นในหลุมดำจริงหรือไม่ จักรวาลวิทยาหลุมดำหรือที่เรียกอีกอย่างว่าจักรวาลวิทยาชวาสชิลได้แสดงให้เห็นว่าจักรวาลที่เราสังเกตได้อาจเป็นส่วนภายในของหลุมดำที่มีอยู่ภายในจักรวาลแม่ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าโดยแนวคิดนี้ได้รับการเสนอครั้งแรกโดยราชคูมาปาเทรียนักฟิสิกส์ทฤษฎีและนักคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูโดยเขาได้เสนอแนวคิดที่ว่ารัศมีชวาสชิลหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Event Horizon หรือขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งเป็นขอบเขตของหลุมดำที่จะไม่มีอะไรสามารถหนีออกไปได้แม้กระทั่งแสงซึ่งขอบฟ้าเหตุการณ์นี้มันก็เป็นขอบฟ้าของจักรวาลที่สามารถมองเห็นได้เช่นกัน นอกจากนี้สิ่งนี้ยังแฝงนัยยะอีกประการหนึ่งนั่นคือหลุมดำทุกหลุมที่มีอยู่ในจักรวาลของเรามันอาจจะเป็นประตูไปสู่จักรวาลอื่นๆซึ่งจักรวาลเหล่านี้จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้เนื่องจากมันอยู่หลังขอบฟ้าเหตุการณ์ซึ่งเป็นจุดที่แสงไม่สามารถกลับคืนได้และไม่สามารถหนีออกมาได้และนั่นก็หมายความว่าสิ่งต่างๆจะไม่สามารถเดินทางออกมาจากภายในหลุมดำเพื่อกลับไปยังผู้สังเกตการณ์ภายนอกได้ นี่เป็นทฤษฎีที่ได้รับการสนับสนุนจากนิโคเดม ปัปลาฟสกี้นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวโปแลนด์จากมหาวิทยาลัยนิวฮาเวนโดยหลุมดำจะเกิดขึ้นเมื่อแกนกลางของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่เกิดการยุบตัวโดยใจกลางของหลุมดำคือสสารที่มีความหนาแน่นสูงเกินกว่าสิ่งใดๆในจักรวาลที่เรารู้จักในตอนนี้ จากทฤษฎีของป๊อปลาฟสกี้การเชื่อมโยงระหว่างแรงบิดการบิดตัวและการหมุนของสสารมันจะส่งผลให้การหมุนรุนแรงมากซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้สสารเกิดการบีบอัดอย่างไม่มีกำหนดไปจนถึงจุดเอกฐานหรือ Singular Point ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของสนามโน้มถ่วงทรงกลมโดยจะมีลักษณะเป็นหลุมดำที่จะดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สสารข้อมูลและแสงที่ได้ย่างกรายผ่านเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์ ป๊อปลาฟสกี้ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสสารจะไปถึงสถานะที่มีความหนาแน่นจำกัดมีขนาดที่ใหญ่มากหยุดการยุบตัวและเด้งกลับอย่างรุนแรงเหมือนกับสปริงแข็งที่ถูกอัดไว้ก่อนที่จะเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงมากจะทำให้เกิดการผลิตอนุภาคจำนวนมากจนทำให้มวลภายในหลุมดำเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวซึ่งแรงผลักจากแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เกิดการเด้งกลับนั้นจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆที่เห็นด้วยกับป๊อปลาฟสกี้ได้กล่าวเสริมต่อว่าการหดตัวอย่างรวดเร็วหลังจากการเด้งกลับครั้งใหญ่เช่นนี้อาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้จักรวาลของเราขยายตัวซึ่งในปัจจุบันเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าบิ๊กแบง มันก่อให้เกิดช่วงเวลาที่จำกัดในการพองตัวของจักรวาลซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าทำไมจักรวาลที่เราสังเกตเห็นอยู่ในปัจจุบันนั้นมันจึงดูแบนราบเป็นเนื้อเดียวกันและเป็นไอโซทรอปิกในระดับที่ใหญ่ที่สุดซึ่งจะมีลักษณะที่มีคุณสมบัติทั้งทางกายภาพและทางเคมีของวัตถุไม่เปลี่ยนแปลงไปตามทิศทาง แรงบิดในแรงโน้มถ่วงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่เกิดการขยายออกไปได้ช่วยให้คำอธิบายทางทฤษฎีที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับสถานการณ์หนึ่งซึ่งตามทฤษฎีนี้หลุมดำทุกๆหลุมจะสร้างจักรวาลใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่ภายในหลุมดำนั้นๆและกลายไปเป็นสะพานไอน์สไตน์โรเซนหรือ wormhole หรือรูหนอนซึ่งจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อจักรวาลนี้กับจักรวาลแม่ที่หลุมดำนั้นๆตั้งอยู่ ถ้าว่ากันตามทฤษฎีนี้จักรวาลแม่จะปรากฏอยู่อีกด้านหนึ่งของหลุมขาวที่มีเพียงแห่งเดียวในจักรวาลใหม่โดยหลุมขาวคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับหลุมดำนั่นคือหลุมขาวจะไม่มีสิ่งใดสามารถเข้าไปได้แต่ในทางกลับกันสสารข้อมูลและแสงจะสามารถหนีออกมาจากหลุมขาวได้ ดังนั้นจักรวาลของเราเองอาจเป็นส่วนภายในของหลุมดำที่มีอยู่ในจักรวาลอื่นโดยการเคลื่อนที่ของสสารผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำจะสามารถเกิดขึ้นได้ในทิศทางเดียวเท่านั้นนั่นจึงทำให้เกิดความไม่สมมาตรของอดีตและอนาคตที่ขอบฟ้าและด้วยเหตุนี้สิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นได้ทุกที่ในจักรวาลทารกดังนั้นลูกศรแห่งเวลาในจักรวาลดังกล่าวจึงสืบทอดมาจากจักรวาลแม่ผ่านการบิดเบี้ยว สำหรับการค้นพบใหม่ของกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที นี้ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ซึ่งหากจักรวาลของเรามีแกนกลางที่เหมาะสม แกนดังกล่าวจะสามารถอธิบายได้โดยธรรมชาติด้วยทฤษฎีที่ว่าจักรวาลของเราถือกำเนิดขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำซึ่งมีอยู่ในจักรวาลต้นกำเนิดแห่งใดแห่งหนึ่ง แน่นอนว่าหลุมดำก่อตัวขึ้นจากดาวฤกษ์ที่ดับศูนย์หรือจากศูนย์กลางของ galaxy รวมไปถึงกระจุกดาวทรงกลมซึ่งทั้งหมดมีการหมุนและนั่นก็หมายความว่าหลุมดำก็จะหมุนด้วยเช่นกันซึ่งแกนการหมุนของหลุมดำจะส่งผลต่อจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นโดยหลุมดำโดยจะแสดงออกมาในรูปแบบของแกนที่เหมาะสม คำอธิบายที่ง่ายที่สุดของจักรวาลที่หมุนก็คือจักรวาลถือกำเนิดขึ้นภายในหลุมดำที่มีการหมุนโดยการบิดตัวของกาลอวกาศเป็นนกลไกที่เป็นธรรมชาติที่สุดที่จะช่วยหลีกเลี่ยงภาวะเอกฐานในหลุมดำโดยภาวะเอกฐานก็คือจุดจุดหนึ่งที่ไม่มีการหมุนหรืออาจกล่าวได้ว่ามันมีความยาวความกว้างและความลึกเป็นศูนย์ แกนกลางที่เหมาะสมที่มีอยู่ในจักรวาลของเราซึ่งสืบทอดมาจากแกนหมุนของหลุมดำแม่อาจส่งผลต่อพลวัตการหมุนของ galaxy จนทำให้เกิดความไม่สมมาตรในการหมุนตามเข็มนาฬิกาและการหมุนทวนเข็มนาฬิกาตามที่กล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที สังเกตได้ การค้นพบของกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที ว่า galaxy ต่างๆจะหมุนไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการนั้นได้ช่วยสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าหลุมดำสร้างจักรวาลใหม่และหากการค้นพบนี้ได้รับการยืนยันมันจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆคำอธิบายอีกประการหนึ่งว่าทำไมกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที อาจพบการหมุนของ galaxy ในทิศทางเดียวมากเกินไปนั่นก็คือการหมุนของ galaxy ทางช้างเผือกของเราอาจทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้โดยก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เคยพิจารณาว่าความเร็วของการหมุนของ galaxy ทางช้างเผือกของเรานั้นมันช้าเกินไปจนอาจส่งผลต่อการสังเกตการของกล้อง เจ ดับเบิลยู เอส ที ได้ และหากเป็นเช่นนั้นจริงเราจะต้องมีการปรับเทียบการวัดระยะทางของเรากับจักรวาลลึกแห่งใหม่ซึ่งการเทียบการวัดระยะทางใหม่นี้จะสามารถอธิบายคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบอื่นๆอีกหลายข้อที่เกิดขึ้นในชุมชนจักรวาลวิทยา